มาพบกันอีกแล้วนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับสำหรับเกมใหม่ประจำสัปดาห์ ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับก็มีเกมใหม่ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันเลยนะครับเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมใหม่หรือว่าค้นหาเกมใหม่เล่นอยู่ก็คือสามารถดูคลิปนี้กันได้จะมีการอัปเดตทุกสัปดาห์ หรือว่าสำหรับใครที่มองหาเกมแล้วหาไม่เจอแล้วต้องการหาเกมอยู่ก็สามารถขอเกมใหม่ได้นะครับก็จะหาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นเหมือนกันนะครับจะลงทุกวันศุกร์นะครับตัวนั้นเนาะแล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
It's no longer the same.
เราก็มาอยู่สลับเกมแรกกันนะครับก็เกมแรกนะครับหลายคนนะครับก็น่าจะรอคอยกันเยอะอยู่เนี่ยสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Arena Breakout นั่นเองนะครับสำหรับเกม Arena Breakout นะครับตอนนี้นะครับเขาก็เปิดให้เริ่มทดลองกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเวอร์ชัน beta นะฮะก็คือยังไม่เปิดให้บริการอีกเช่นเคยก็คือเปิดให้ทดลอง test อีกแล้วนะครับแต่ว่าในการ test ครั้งนี้นะครับจะยังไม่อยู่ในโซนไทยอีกแล้วเหมือนเคยนะครับก็คืออาจจะอยู่ในโซนต่างประเทศที่เขาเปิดขึ้นมาซึ่งตัวเกมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเกมเนี่ยเป็นแบบไหนนะจะเป็นเกมเนี่ยเอาชีวิตรอดนะครับลงไปใน map แล้วก็ฟาร์มของแล้วก็เก็บมาเป็นของเรานะซึ่งของภายในเกมเนี่ยถ้าตกไปแล้วนะครับมันจะหายไปเลยถ้าเราได้ของมาแล้วแล้วก็ชนะเกมมันจะสามารถเอาไปเล่นต่อได้ใน map ต่อไปซึ่งตัวเกมนะครับก็จะเป็นเกมแนวเล่นตาม quest เล่นตามด่านไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับยังสามารถเลือกโหมดตัวละครได้นะครับก็คือมันจะมีโหมดที่เป็นแบบตัวละครที่เป็นแบบลงไปฟาร์มนะครับเองไม่มีของให้กับตัวละครที่มีของให้นะครับตั้งแต่ต้นเกมนะแล้วก็กราฟิกภายในเกมเนี่ยก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับค่อนข้างจะกินสเปคมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดเล่นกันได้ในเซิร์ฟต่างประเทศนั่นเองนะ
Oh, these were hearts, it cuts you deep and leaves a scar.
โอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมที่2กันนะสำหรับเกมที่2เนี่ยใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวไม่กินสเปคแล้วก็เล่นเพลินเล่นมันๆอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Source World Legend นะครับสำหรับเกม Source World Legend นะครับจะเป็นเกมแนว RPG นะครับตะลุยด่านตะลุย dungeon ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นโหมด 2D ด้วยนะครับก็คือภาพมองมุมสูงนั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับจะให้เราเนี่ยเล่นตามด่านไปเรื่อยนะครับเมื่อเราตายเนี่ยก็จะเกิดด่านสุ่มใหม่นะครับแล้วก็ในแต่ละการเล่นแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีพวกศัตรู แตกต่างกันไปด้วยนะครับเรายังสามารถรวบรวมอาวุธต่างๆ ไปสู้กับศัตรูได้เลยนะครับ อัปเกรดในแต่ละด่านเลยทีเดียวนะครับพวกอาวุธต่างๆ เราสามารถใช้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเป็นเกมที่เล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนั่นเองนะ เกมแนว MMORPG มาใหม่กันบ้างนะครับสำหรับเกม MMORPG มาใหม่นะครับจะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Time Rider นะครับสำหรับเกม Time Rider Mobile นะครับจะเป็น MMO ที่เราเนี่ยจะไปผจญภัยในสถานที่โบราณนะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เหมือนว่าจะออกสำรวจในสถานที่โบราณแล้วก็ไปสู้กับพวกซอมบี้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนี้ครับจะเป็นเกมที่เอาเพื่อนเนี่ยมาเล่นได้ด้วย หรือว่าจะไปด่าน arena ก็มีเหมือนกัน ซึ่งตัวเกมนะครับจะเหมือนให้เราเนี่ยไปอยู่ในโลกแห่งโบราณสถานเลยนะครับมีการอัปเกรดตัวละครมีการสุ่มตัวละครแล้วก็คลาสภายในตัวละครเนี่ยค่อนข้างจะมีอยู่3คลาสนะมีคลาสที่เป็นดาบเป็นปืนแล้วก็เป็นร่มด้วยนะครับเนาะ นะก็ส่วนภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่มันจะสวยงามมากๆมือถือสเปคต่ำอาจจะเล่นไม่ได้นะถ้าใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะ โอเคนะครับเรามาอยู่สำหรับเกมที่4นะครับสำหรับเกมค่ายซีรีส์ของ Final Fantasy กันบ้างซึ่ง Final Fantasy นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่ port มามือถือกันอีกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นภาคตัวของ XV นะครับซึ่งภาคของ XV ในมือถือนะครับจะเป็นเกมแนววางแผนแล้วก็เป็นเกมแนวสร้างเมืองไปในตัวอยู่แล้วนะใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสร้างเมืองแล้วก็อยู่ในธีม Final Fantasy ด้วยเนี่ยก็คือห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวเกมเขาทำออกมาได้ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะครับตัวเกมนะครับยังมีการอัปเกรดตัวของตัวละครที่อยู่ใน Final Fantasy เกือบทั้งหมดแล้วก็มีการจัดทีมตัวละครเพื่อไปสู้กับตัวของฝั่งศัตรูด้วยนะครับตัวเกมยังมีการสร้างเมืองก็มีเหมือนกันนะครับเนาะยิ่งมีการเวลเยอะอะไรต่างๆก็จะทำให้เมืองของเรามีความใหญ่เพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีการเปิดกาชาด้วยเหมือนกันนะสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมการเปิดกาชาด้วยก็สามารถไปเปิดแล้วก็ไปหาตัวละครโหดๆกันได้นะครับเนาะ โอเคนะครับ ก็มาอยู่สำหรับเกมที่ 5 นะครับ เกมที่ 5 ก็ยังอยู่ในเกมในโซนผจญภัยแล้วก็ผสมแนว RPG กันอยู่นะครับ แต่ว่าเกมนี้จะบวกผสมแนว roguelite เข้าไปด้วยนะครับนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Tomb Raider Reloaded นะครับเนาะสำหรับตัวเกมนะครับก็อยู่ในธีม Tomb Raider เลยก็คือไปผจญภัยในโบราณสถานนะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว roguelite เราสามารถนำเอาอุปกรณ์หรือว่าอาวุธต่างๆ มาใส่ตัวของตัวนางเอกของเราได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับก็คือนางเอกเนี่ยไม่ได้ใช้แค่ปืนนะครับสามารถใช้ตัวของอาวุธที่เป็นไม้กายสิทธิ์ได้นะครับแล้วก็อาวุธต่างๆที่จะมาเสริมกำลังให้เราได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับยังมีพวกพลังพิเศษที่จะเพิ่มให้เราได้ในแต่ละด่านในการผ่านด่านในแต่ละด่านนะครับกราฟิกภายในตัวเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะดีภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงเลยนะครับ
I can't say no. You say so. I can't say no. Can you just stay
นะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมต่อมากันบ้างนะสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวซอมบี้นะครับแล้วก็มองหาเกมแนวซอมบี้มาใหม่เล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า The Pro นะครับเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมแนวซอมบี้ที่ว่าจะทำออกมาได้ว่าสมจริงมากๆแล้วก็ตัวเกมค่อนข้างจะหลอนมากๆเลยนะครับกราฟิกภายในเกมเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับก็คือเป็นเกมที่เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้เราเนี่ยสามารถเล่นเป็นแบบ Open World ได้นะครับก็คือวิ่งไปไหนฟาร์มของก่อนค่อยไปหาซอมบี้ก็ได้เหมือนกันแล้วก็ไปยิงซอมบี้สาดกระสุนได้เลยเราสามารถ loot ของได้เกือบ ทั้งหมดที่เป็นรถนะฮะบอกก่อนทั้งหมดที่เป็นรถนะอาจจะไม่ได้เจอแบบว่าอยู่ตามดินตามอะไรแต่ว่าในรถมีแน่นอนนะครับแล้วก็กลางวันกลางคืนเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็หลอนมากๆเลยนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้ใน Play Store แล้วนะครับขนาดเป็น demo ก็ยังน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะ โอเคนะครับเราก็มาอยู่สลับเกมต่อมานะครับอยู่ในธีมแนว Survival กันอยู่ในธีมแนว Survival กันอยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Sudden I Have to Survival นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่อาจจะไม่บอกเรื่องราวที่อยู่ในเกมนะครับแต่ว่าให้เราเนี่ยไปหาเองนะครับซึ่งตัวเกมนะครับมันจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดแหละที่เราเนี่ยจะต้องไปหา อุปกรณ์ต่างๆอาวุธปืนมีดต่างๆเพื่อดำรงชีวิตอยู่ให้ได้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ย จะให้เราเนี่ยไปเผชิญหน้ากับปีศาจด้วยนะไม่รู้ปีศาจจะเป็นหน้าตายังไงก็เข้าไปลองเล่นเองนะครับแล้วตัวเกมนะครับมีอะไรต่างๆที่ แอบแฝงเราอยู่นะครับอาจจะมีปืนที่เราเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับแล้วก็กราฟิกเป็นตัวเกมนะครับจะเป็นกราฟิกที่เป็นเงาๆนะครับก็คือแนว shadow หน่อยๆนะครับในธีมนี้เลยนะครับเสียงดนตรีอะไรต่างๆทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เล่นด้วยภาพมองด้านข้างนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ โอเคนะครับก็เราก็มาอยู่สำหรับเกมที่ต้องบอกเลยว่าหลายคนก็น่าจะอยากเล่นนะครับแต่ว่า เกมนี้ไม่ใช่ลิขสิทธิ์แท้โดยตรงนะครับเนาะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Horror Charlie Spider Train นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมเหมือนว่าเขาจะทำคล้ายๆตัวของชาวชาลีที่อยู่บนคอมนะครับรถไฟผีนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างจะเหมือนเลยนะครับค่อนข้างจะเหมือนเลยนะครับก็คือเราเนี่ยลงไปแล้วก็ไปสู้กับตัวของรถไฟผีนะครับแล้วก็เอาชีวิตรอดจากเขาให้ได้นะครับหาไอเทมมาสู้กับเขาจนกว่าเขาจะตายนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เป็นเกมที่เล่นสนุกเหมือนกันนะครับเนาะถึงจะไม่เป็นเกมที่เป็นลิขสิทธิ์แท้แล้วก็เป็นคนที่สร้างขึ้นมา จากทีมงานอื่นก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกเหมือนกันนะครับก็แนะนำว่าสามารถไปลองโหลดเล่นกันได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะภาพกราฟิกก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำใช้ได้นะครับสามารถเล่นได้เหมือนกันภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่1นั่นเองนะ
Fall apart, and it frees your heart. It's no longer the same. 'Cause it's fall apart, and it frees your heart. It's no longer.
ในสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Nas Extradas do Brasil 2023 นะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมแนวขับรถบรรทุกที่อยู่ในของบราซิลนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับทำออกมาค่อนข้างจะดีเลยก็คือรถภายในตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยสามารถเลือกขับได้นะครับแม้กระทั่งรถกระบะรถบรรทุกหรือว่าจะเป็นรถอะไรต่างๆที่เราเนี่ยสามารถขับได้ค่อนข้างเยอะแยะเลยทีเดียวแล้วก็ map ภายในตัวเกมค่อนข้างใหญ่นะ ทำไปเล่นไปนะ map นี้ก็ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็เราเนี่ยยังสามารถเข้าไปอยู่ในตัวรถได้ด้วยเหมือนกันนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะสำหรับเกมนี้เนาะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมหรือว่าชื่นชอบเล่นเกมแนวขับรถอยู่แล้วมองหาเกมแนวขับรถ simulator อยู่ก็คือสามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผม ก็มาอยู่สำหรับเกมสุดท้ายนะครับสำหรับเกมสุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็เกมแนวอินดี้ด้วยนะแล้วก็เป็นเกมรถด้วยนะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Jelly Car World นะครับสำหรับเกมแนว Jelly Car World เนี่ยจะเป็นเกมรถที่เล่นได้ง่ายเล่นชิวๆแต่ว่าจะมีความยากภายในตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมีอุปสรรคต่างๆให้เราเนี่ยไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะเหมือนกันนะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่มีไอเทมต่างให้เราเก็บแล้วก็ตัวเกมจะมีเสียงพากย์ที่มันจะฮามากๆนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์รถเราสามารถ custom ได้เองนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินมีด่านหลายด่านที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้มีใน PC แล้วก็มีใน Apple Arcade ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเนี่ยก็สามารถไปสมัคร Apple Arcade แล้วก็ไปเล่นกันได้นะครับสำหรับตัวเกม Jelly Car World นั่นเองนะ
We need to get off here.
โอเคนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับ 10 เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะคงว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมไลค์ก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันสวัสดีครับผม
It cuts you deep till leaves a scar. We need to get off. We need to get off. Into the wind.